การใช้ฮอร์โมนนาโนโฟร์ทรีอะมิโนแบล็คกับไร่มันสำปะหลัง เริ่มต้นโดยการนำโฟร์ทรี ห้าถึงสิบ ช้อนต่อน้ำร้อยลิตรหรือ หนึ่ง กระบะ นำท่อนมันสำปะหลังมาแช่โดยแช่ไม่เกิน สามสิบ นาที หรือชุบท่อนมันสำปะหลังลงไปในน้ำแล้วนำขึ้นมา แค่นี้ก็พร้อมที่จะนำพันธุ์สำปะหลังไปปรับปลูกได้เลย ท่อนมันสำปะหลังควรมีความยาว สามสิบ เซนติเมตร ปักปลูกลงไปในดินประมาณ สิบห้า เซนติเมตร จะช่วยให้ท่อนมันสำปะหลังทนต่อสภาพแล้งได้ดีขึ้น การฉีดพ่นโฟร์ทรีครั้งที่หนึ่ง ระยะสร้างรากสร้างต้นสร้างใบ มันสำปะหลังมีอายุ สิบห้า วัน โฟร์ทรี หนึ่งช้อนกับน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นครั้งที่สอง มันสำปะหลังอายุ สามสิบ วัน ใช้โฟร์ทรี หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นครั้งที่สาม มันสำปะหลังอายุ สี่สิบห้า วัน โฟร์ทรี หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร การฉีดพ่นโฟร์ทรีทั้งสามครั้ง จะช่วยสร้างราก สร้างต้น สร้างใบ ให้กับต้นมันสำปะหลังได้อย่างเต็มที่ การฉีดพ่นโฟร์ทรีและอะมิโนแบล็คในช่วงขยายหัวมัน หรือระยะสะสมแป้ง เมื่อมันสำปะหลังมีอายุ สาม เดือน ฉีดพ่นโฟร์ทรีกับอะมิโนแบล็ค สองช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยผสมอะมิโนแบล็ค ห้าสิบ ซีซี มันสำปะหลังอายุ สี่ เดือน ฉีดพ่นโฟร์ทรี สองช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ผสมอะมิโนแบล็ค ห้าสิบ ซีซี มันสำปะหลังอายุ ห้า เดือน ฉีดพ่นโฟร์ทรี สองช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยผสมอะมิโนแบล็ค ห้าสิบ ซีซี การฉีดพ่นโฟร์ทรีและอะมิโนแบล็คในช่วงนี้จะช่วยเพิ่มการผสมแป้งเพิ่มน้ำหนักของหัวมันได้เป็นอย่างดี ช่วงเวลาในการขุดหัวมันสำปะหลังเพื่อจำหน่าย มันสำปะหลังมีอายุประมาณ สิบ เดือนถึง สิบเอ็ด เดือน เป็นช่วงเวลาที่น้ำหนักและเปอร์เซ็นต์แป้งเหมาะสมที่สุด การฉีดพ่น